สวัสดีค่ะเพื่อนๆบน YouTube ทุกท่านเลยนะคะ episode นี้หวานมีซีรีส์แนวแอคชั่นโรแมนติกค่ะ เรื่องความลับของสิงโตนะคะ สนุกมากค่ะ ของแพลตฟอร์ม iQIYI นะคะ เข้มข้นทั้งแผนการทั้งคิวบู๊ทั้งความโรแมนติกซาบซึ้งนะคะ คือความรักเนี่ยก็มีความซาบซึ้งมากๆเลยค่ะนำแสดงโดยนะคะ นักแสดงเจ้าบทบาทสุดๆ อย่างจูหย่าเหวินค่ะ รับประกันนะคะ รับประกันความสนุก ก็สำหรับชื่อซีรีส์นะคะ อาจจะไม่ค่อยดึงดูดค่ะ อะไรนะความลับของสิงโตนะคะ สัตว์หรือคนกันแน่ แต่ว่าเนื้อเรื่องข้างในสนุกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หวานตามมาได้ถึงตอนที่ 20 แล้วล่ะ ก็คือพระเอกของเรื่องเนี่ยนะคะ มีชื่อว่าหลิวชิงค่ะ ฉายาในอดีตนะคะ ตอนที่เขาเป็นทหารนะเป็นหน่วยรบพิเศษของเขานะคะ ฉายาคือสิงโตนั่นเองค่ะ ก็หลังจากที่ปลดประจำการมาแล้วนะคะ เขาก็จำเป็นต้องมาแต่งงานกับหยางจื่อซานนะคะ ที่รับบทเป็นตัวละครมู่หวานฉิงเป็นนางเอกนะคะ ตัวนี้ ซึ่งเป็นคนเย็นชาเย็นชาค่ะ คนนี้ปฏิบัตินะคะ กับคนคือปฏิบัติกับหลิวชิงเนี่ยยังกับแบบไม่อยู่ในสายตาของเธอเลยค่ะ ก็คือเหมือนจะอยากจะไล่ออกไปให้ไกลพันลี้ได้ยิ่งดีนะคะ นางเอกอ่ะจริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดีค่ะ แต่ว่าเธอสร้างเกราะขึ้นมานะคะ ป้องกันตัวเองไว้เฉยๆ พระเอกนะคะ หล่อตลกแล้วก็ชอบทำท่าแล้วก็สายตาแบบเย้ายวนภรรยาตนเองเสมอค่ะ ซึ่งนางเอกก็มักจะขับไล่หลิวชิงนะคะ บอกว่าออกไปไกลๆออกไปไกลๆ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นางเอกก็จะแอบหัวเราะออกมานะคะ <laughs> คือนางเอกอ่ะเป็นแบบผู้หญิงโหดค่ะ แล้วก็กลัวการตามตื้อของผู้ชายที่สุดเลยนะคะ แต่พระเอกของพวกเรานะคะ หลิวชิงเขาก็มีความหน้าด้านอยู่ค่ะ แล้วก็คอยแอบปกป้องนางเอกนะคะ แล้วก็ตื้อเท่านั้นที่ของโลกค่ะ บางทีนะคะ ตอนดูอยู่หวานก็อยากจะเข้าไปกอดให้กำลังใจหลิวชิงพระเอกมากๆเลยค่ะ คือมู่หวานชิงนางเอกเนี่ยก็คือมันแบบ <laughs> ทำร้ายจิตใจอ่ะคำพูดคือแบบแข็งเป๊กเป็นแบบเหมือนก้อนหินเลยนะคะ คือเหมือนกับโยนหินใส่หินอะประมาณนั้นอะคือมันแข็งมากๆเลย พ่อของนางเอกนะคะ ขอร้องให้พระเอกเนี่ยแต่งงานกับลูกสาวของตนเองหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทั้งสองครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็สนิทสนมกันมาตั้งแต่ที่ทั้งคู่ยังเป็นเด็ก เพราะว่าพ่อของนางเอกกับพ่อของพระเอกเป็นเพื่อนรักกันค่ะ ทีนี้นะคะ ในตอนที่เป็นเด็กเนี่ย เด็กชายหลิวชิง แล้วก็เด็กหญิงมู่หวานชิงก็เล่นด้วยกันตอนเด็กมาตลอดเลยนะคะ มีความสัมพันธ์อันดีค่ะ ชิงเกอชิงเกอมาตลอดนะคะ จนกระทั่งค่ะเด็กหญิงหว่านฉิงเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะคะ คือตกลงไปในน้ำแล้วก็จมลงไปค่ะ เด็กชายหลิวชิงพระเอกก็เลยรีบดำน้ำลงไปช่วยนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายมากค่ะที่ความทรงจำของเด็กหญิงหว่านฉิงหายไปนะคะ เธอจำทุกคนได้ยกเว้นจำพระเอกไม่ได้ค่ะ แล้วก็ที่พีคกว่านั้นก็คือนางเอกไม่รู้ด้วยนะคะ ว่าตัวเองอะความจำเสื่อม <laughs> แล้วก็ไม่มีใครบอกเธออีกต่างหาก เหตุผลที่ไม่มีใครบอกเธอก็เพราะว่ากลัวว่านางเอกนะคะ จะนึกถึงเหตุการณ์อันโหดร้ายอุบัติเหตุตกน้ำไป มันทำให้เกิดความเจ็บปวดเป็นรอยด่างในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ คือตรรกะนี้ก็พยายามเข้าใจอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นละครเนี่ย ดูไปนะคะ อย่างอื่นส่วนอื่นสนุกอยู่ค่ะ ดังนั้นนะคะ พอพ่อของมู่หว่านฉิงเนี่ยมาขอให้หลิวชิงแต่งงานกับลูกสาวของตนค่ะ หลิวชิงพระเอกของพวกเราดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาผูกพันแล้วก็รักมู่หว่านฉิงมาตั้งแต่แบบเป็นเด็กๆแล้วนะคะ โอ้โห แอบยิ้มเลยค่ะพระเอก นี่ในวันแต่งงานนะคะ มู่หว่านฉิงก็จัดการเองหมดเลย ก็คือให้ลีน่านะคะ ที่เป็นเลขาคือเชิญแขกมาก็มีแต่ญาติสนิทไม่ถึง10คนนะคะ คือมีโต๊ะจีนโต๊ะเดียว งานก็มีเวทีที่แบบตกแต่งเป็นสีแดงจัดๆไปอย่างนั้นแหละค่ะ เป็นพิธีแบบจีนนะคะ พอพิธีบนเวทีเสร็จปุ๊บน่าจะประมาณ1นาทีค่ะ นางเอกเราก็บอกว่าฉันต้องรีบกลับไปบริษัทไปทำงานต่อนะคะ ฉันต้องออกไปแล้วค่ะ คือไม่ว่าพ่อนะคะ จะขอให้อยู่ทานข้าวกันก่อนหรืออะไรกินโต๊ะจีนกันก่อน ก็นางเอกก็ไม่ยอมนะคะก็ปล่อยให้หลิวชิงค่ะได้พูดคุยกับทุกคนนะคะ หลิวชิงทำได้เป็นอย่างดีเพราะว่าทุกคนรู้จักหลิวชิงกันหมดค่ะ ยกเว้นนางเอกคนเดียวที่จำชิงเก๋อไม่ได้นะคะ <laughs> พีคไหมคะ ทีนี้ค่ะเมื่อหลิวชิงนะคะ ทานข้าวกับญาติๆของหว่านฉิงเสร็จแล้วเนี่ยก็แบกเป้ค่ะ แบกเป้ใบเดียวนะคะ เข้าไปบ้านของมู่หว่านฉิง บ้านหลังนี้นะคะ มู่หว่านฉิงก็อยู่กับแม่บ้าน1คน แล้วก็มีเชฟที่เป็นนักโภชนาการอยู่1คนค่ะ อาศัยอยู่ในนี้นะคะ นี่พอเมื่อหลิวชิงเข้ามาในบ้านเนี่ย ทักทายใครก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยค่ะ ขนาดแบบว่ามาในฐานะสามีของเจ้าของบ้านนะคะ ยื่นมือออกไปก็ไม่มีใครยอมจับค่ะ คนรับใช้ในบ้านทุกคนหยิ่งยโสกับเขามากเลยนะคะ แต่ว่าที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่ามันเป็นคำสั่งของนางเอกนั่นเอง ก็ต้องการจะไล่ให้หลิวชิงออกไปจากบ้านให้พ้นๆนะคะ ทนไม่ได้ก็ออกไป แต่ว่าหลิวชิงของพวกเรานะคะ ตลกมากค่ะ คือเขาก็ใช้ชีวิตของเขาตามปกตินะคะ โดยเฉพาะไอ้มุมนั่งเล่นเกมส์ เขาก็นั่งเล่นของเขาไปคนเดียวค่ะ หัวเราะเอิกเอิกไปนะคะ จากนั้นเขาก็ไปเอาไวน์มาดื่ม แต่ว่าบังเอิญไอ้ไวน์ขวดที่เขาไปหยิบมาดื่มเนี่ยมันเป็นของขวัญค่ะที่มาจากแฟนเก่าของนางเอกมอบให้นางเอกไว้นะคะ แล้วนางเอกกับแฟนเก่าก็เคยสัญญากันว่าเดี๋ยวจะเปิดดื่มด้วยกัน2คน โอ้โห พระเอกไม่รู้เรื่องค่ะ ดื่มไปแล้วค่ะ พอนางเอกกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็โกรธหลิวชิงพระเอกของพวกเรามากเลยที่ไปหยิบไวน์ขวดนี้มาดื่มค่ะ โอ้โห มีการสาดไวน์แดงใส่หน้าหลิวชิงด้วย แล้วก็ปาแก้วนะคะ ให้แบบตกแตกกระจายเลยอะโอ้โหฉากนี้ค่ะ สงสารพระเอกหลิวชิงมากๆเลยนะคะ ส่วนนิสัยของมู่หว่านฉิงก็คือเถื่อนมากค่ะ ไม่มีมารยาทเลยนะคะสำหรับฉากนี้ค่ะ โอ้โห ไม่พอใจค่ะ คนดูไม่พอใจค่ะอินค่ะ นี่สำหรับพ่อของมู่หว่านฉิงนะคะ นางเอกก็รู้ความลำบากใจแล้วก็ความที่พระเอกเนี่ยต้องลดศักดิ์ศรีของตนเองมารองรับอารมณ์ของมู่หว่านฉิงลูกสาวของตนค่ะ แต่ว่าพ่อของหว่านฉิงก็ขอร้องนะคะ ให้ช่วยปกป้องหว่านฉิงด้วย แล้วก็ต้องช่วยเธอคลี่คลายวิกฤตในบริษัทเหมาหยวนกรุ๊ปด้วยนะคะ ที่ตอนนี้หว่านฉิงขึ้นนั่งตำแหน่ง CEO แทนพ่อของเธออยู่ แล้วก็ได้รับการต่อต้านจากผู้อาวุโสบางคนในบริษัทนะคะ โดยเฉพาะ ลุงเฉียนนะคะ เพราะว่าหวานชิงเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุน้อย แล้วก็จะมาดูแลบริษัทใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไรนะคะ ก็มีแบบแต่คำปรามาสดูถูกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลิวชิงพระเอกของพวกเราอดีตเนี่ยเขาเป็นถึงหัวหน้าหน่วยนะคะ เป็นยอดฝีมือในหน่วยรบพิเศษค่ะ จับโจรนะคะ ผู้ก่อการร้ายมาแล้วอย่างโชคโชน แต่ต้องแกล้งนะคะ มาทำตัวเหมือนแมวค่ะ ไม่ใช่แมวธรรมดา เหมือนแมวตาบอดที่ยอมให้หนูนะคะ หนูอย่าง หวานฉิงนางเอกเนี่ย สขับเขาเรียกอะไรอะสับแล้วก็โขกอะค่ะ ทั้งที่นะคะ พระเอกเนี่ยตัวเองก็ปกป้องทั้งนางเอก ปกป้องพนักงานของนางเอก ปกป้องบริษัท แล้วก็ปกป้องทรัพย์สินให้กับนางเอกด้วยค่ะ แต่ว่าหลิวชิงนะคะกลับต้องปิดบังใบหน้าที่แท้จริงแล้วก็ทำตัวเหมือนเป็นอันธพาลค่ะ ปมของเรื่องนะคะ มันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกค่ะ เมื่อมีการตามแก้แค้นหลิวชิงพระเอกของพวกเรานะคะ จากกลุ่มคนลึกลับ คือเป็นผู้ลึกลับมาหาบางคนนะคะ ที่ทำงานกันเป็นกลุ่มเลย ที่รู้จักอดีตหน่วยรบพิเศษโดยการนำของหลิวชิงเนี่ยเป็นอย่างดีค่ะ ทุกคนมีจุดเป้าหมายเดียวกันที่มาตามฆ่าหลิวชิงนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่รอบๆตัวหลิวชิงทุกคนก็จะได้รับผลนะคะ เกิดการคุกคามแล้วก็รังควานไปทั่วๆค่ะ ศัตรูในที่มืดนะคะ ก็คือถึงกับส่งทหารรับจ้างต่างชาติมาเลยนะลอบเข้ามาในบริษัทเหมาหยวนกรุ๊ปนะคะ หลิวชิงค่ะได้สู้กับมันจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเลย เพราะว่าคนร้ายมันก็ดันมารู้จุดอ่อนนะคะ เรื่องการหวาดกลัวความเย็นของหลิวชิงพระเอกของพวกเราค่ะ เพราะว่าในภารกิจสุดท้ายของเขานะคะ ตัวประกันที่เขาต้องการช่วยบางคนเนี่ยทนรอหน่วยรบพิเศษไม่ไหวค่ะ หนาวแข็งตายกันไปก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนในทีมของหลิวชิงก็ต้องเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องเพื่อนในทีมค่ะ ให้รีบหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ ซึ่งปฏิบัติการนั้นน่ะคือหลิวชิงเป็นคนตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปช่วยตัวประกันค่ะ แต่ก็ทำให้ทั้งตัวประกันนะคะ บางคนต้องตายไปแล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็ต้องล้มตายไปด้วย หลิวชิงก็จึงมีเรื่องนี้เป็นจุดอ่อนอยู่ในใจนะคะ ทีนี้เรามาดูที่จุดของการมีชีวิตคู่ด้วยนะคะ ตลกค่ะตรงนี้สำหรับชีวิตคู่นะคะที่แต่งงานกันตามสัญญาเนี่ยก็คือมู่หว่านฉิงก็จัดห้องแยกให้กับหลิวชิง แล้วก็ส่งให้หลิวชิงพระเอกของพวกเราเนี่ยไปเป็นพนักงานนะคะประจำที่จอดรถของบริษัทอยู่โน่นเลยค่ะชั้นใต้ดิน ทั้งที่พ่อของเธอนะคะก็สั่งอย่างดีว่าให้นำเอาหลิวชิงเข้าไปทำงานด้วยในบริษัทคือให้ไปอยู่ใกล้ๆไปอยู่ใกล้ๆลูกสาวตัวเอง อันนี้คือจุดประสงค์ของพ่อแต่ว่าลูกสาวดันจัดนู่นเลยค่ะให้ไปอยู่ชั้นใต้ดินนะคะส่วน CEO เขาก็นั่งอยู่ชั้นสูงๆใช่ไหมคะอยู่ตึกสวยๆสูงๆนู่นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะความสามารถของพระเอกนะคะหลิวชิงเนี่ยก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจากที่แบบต้องเป็นคนดูแลที่จอดรถก็มาเป็นรองหัวหน้ารปภ.จากนั้นก็ขึ้นมาเป็นบอดี้การ์ดของนางเอกค่ะแล้วก็จนกระทั่งนะคะได้มาเป็นผู้ช่วยคนสนิทเหมือนเป็นดั่งเลขาของนางเอกนะคะในขณะที่ผู้ช่วยของเธอที่ชื่อว่าลีน่าลาหยุดพักร้อนไปค่ะ นี้หลิวชิงนะคะพระเอกเนี่ยก็ถูกมู่หวั่นฉิงภรรยาของเขารังเกียจอย่างอนาถเลยนะคะถึงแม้ว่าพระเอกจะยั่วมากก็ตามคืออารมณ์ขึ้นแต่ว่าต่อหน้ามู่หวานฉิงนะคะภรรยาของเขาเนี่ยเขาก็ ทำตัวเหมือนแมวเชื่องเชื่องค่ะแต่พอมาพบเพื่อนสนิทอย่างเหลยชัวนะคะเหลยชั่วเขาก็ระเบิดออกมาทันทีว่ามู่หวานฉิงเธอเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์เหม็นเน่ามากถ้าเป็นคนอื่นเขาหนีไปตั้งนานแล้วก็คือมาบ่นกับเพื่อนนะคะมาบ่นกับเพื่อนสนิทค่ะนี่เหลยชั่วเพื่อนสนิทของเขานะคะชื่อเหลยชั่วนะคะชื่อ เหลยชั่วค่ะเพื่อนสนิทของเขาก็ถามหลิวชิงไปทันทีเลยว่าแล้วทำไมนายไม่หย่าล่ะก็คือโหยหลิวชิงทำหน้าแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกคือแบบนึกถึงมู่หวานฉิงแล้วก็ยิ้มอายเลยนะคะคือพระเอกตลกมากค่ะก็คือเขารักนางเอกมากนะคะเพราะฉะนั้นโอ้โห ต่อหน้านี่คือแมวค่ะ นี่คุณยายค่ะมาถึงคุณยายของมู่หวานฉิงนะคะรักหลิวชิงมากๆเลยก็คอยให้กำลังใจหลิวชิงนะคะตอนถูกมู่หวานฉิงที่แบบทำร้ายจิตใจอะค่ะคือมู่หวานฉิงเนี่ยใช้คำพูดนะคะทำร้ายจิตใจของพระเอกบ่อยมากแล้วก็ชอบไล่ค่ะไล่ออกไปแล้วก็บางทีก็หย่ากันเถอะนะคะ บางทีค่ะคุณยายก็แนะนำให้หลิวชิงบอกความจริงกับมู่หวานฉิงไปเถอะก็เรื่องในอดีตที่แบบจมน้ำหรืออะไรอย่างนี้แล้วความจำหายไปนะคะแล้วตัวเองก็คือชิงเกอแต่ว่าก็คือ พระเอกอะค่ะหลิวชิงเขาเป็นห่วงนางเอกมากกว่าว่าถ้านางเอกรู้แล้วจะรู้สึกว่า ความเจ็บปวดในอดีตมันจะกลับมาที่แบบต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัวในการจมน้ำนะคะหวานชอบคำพูดของคุณยายมากๆเลยนะคะที่บอกกับหลิวชิงพระเอกของพวกเราว่าเนี่ยเธอคอยปกป้องเขาไม่ให้ใครมาทำร้ายแต่กลับชนจนหัวตัวเองแตกเป็นเสี่ยงๆนะคะ ก็เวลาหลิวชิงเกิดความท้อแท้แล้วก็เศร้าโศกเนี่ยเขาก็จะก้มหน้าร้องไห้บนโซฟาค่ะ โอ้โห นักแสดงแสดงดีมากๆนะคะ หรือไม่ก็ไปหลบนะคะ เปิดน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็แช่ลงไปอยู่ในอ่างน้ำไม่ได้แช่แบบถอดเสื้อนะคะ แช่ทั้งชุดเลยค่ะ ใส่ชุดไหนอยู่เขาก็นอน แช่อยู่ในน้ำอุ่นนั่นแหละนะคะ เป็นการแสดงความเสียใจแล้วก็รักษาแผลเลียแผลใจให้ตนเองนั่นเอง โอ้ยอยากเข้าไปกอดค่ะ นี่นางเอกนะคะ มู่หวั่นฉิงอ่ะเธอก็สัมผัสได้นะ โอ้เนี่ยทำขนาดนี้สัมผัสไม่ได้ก็แย่แล้วเธอ สัมผัสได้ถึงความเสียสละค่ะ แล้วก็ความปกป้องนะคะ ที่พระเอกอ่ะมีต่อเธอ แต่มันไม่ชัดเจนไง พยายามจะถามหลิวชิงเพื่อความแน่ชัดนะคะ แต่ว่าหลิวชิงเป็นพระเอกที่ไม่พูดค่ะ ขอกระทำนะคะ เวลาที่เขาโดนยิงคำถามตรงๆไปเนี่ย หลิวชิงพระเอกของพวกเราก็มักจะเฉไฉตลกไปเลยค่ะ ก็สมมุตินะคะ อย่างฉากนางเอกเป็นห่วงเนี่ย ถามด้วยความเป็นห่วงหน่อยนึงเนี่ย พระเอกก็จะพูดขึ้นมาเลยว่า อ๋อ นี่คุณเริ่มเห็นว่าผมหล่อมากแล้วเลยใช่ไหมล่ะนะคะ แล้วเขาก็หัวเราะนะคะ การปกป้องคุณเป็นหน้าที่ของผมไม่จำเป็นที่ผมจะต้องพูดอะไร โอ้ตายแล้ว <laughs> มาปกป้องหวานบ้างนะจ๊ะ ส่วนอีกประโยคซึ้งๆนะคะ แบบที่พระเอกพูดน่ะ แล้วมันซึ้งอย่างเช่น มีผมอยู่คุณไม่ต้องกลัวอะไร พระเอกก็จะแอบไปพูดตอนนางเอกสลบอยู่หรือไม่ก็นางเอกหลับไปแล้วค่ะ ทุกท่านคิดดูนะคะ ตายแล้วพระเอกหลิวชิงค่ะ พระเอกนะคะ ถึงกระทั่งแบบทุกคืนเนี่ย เขาจะแอบปีนเพดานบ้าง ปีนหน้าต่างบ้านบ้าง เข้าไปนะคะ ในห้องของมู่หวั่นฉิงนางเอกเพื่ออะไร เพื่อเข้ามาห่มผ้าให้ แล้วก็มองหน้านางเอกทุกคืนค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย ใครไม่ดูไม่ได้นะคะ เรื่องนี้บอกเลยค่ะ พล็อตซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คนเขียนเก่งมาก คือถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย ก็มีทั้งบทที่แบบพระเอกรักก่อนนะคะ ทั้งก่อนแต่งแล้วก็หลังแต่ง ส่วนนางเอกเนี่ยรักก่อนค่ะ รักมาตั้งแต่เด็กแต่ลืมไปนะคะ แต่งงานแล้วจึงค่อยๆมารักพระเอกใหม่ค่ะ มีทั้งแบบที่เป็นประธานบริษัทนะคะ คือนางเอกเนี่ยหลงรักบอดี้การ์ด ก็คือพระเอกก็มีนะคะ พออยู่บ้านพระเอกก็มักพยายามทำตัวหล่อมากต่อหน้าภรรยา ตลกยียวนกวนประสาทค่ะ ทำตัวหน้าด้านมากเลยนะคะ พระเอกคือถ้าทำตัวไม่หน้าด้านเขาก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้ทำโน่นทำนี่นะคะ เพราะฉะนั้นพระเอกต้องทำตัวหน้าด้านเข้าไว้ค่ะ แต่พอเข้าปฏิบัติการนะคะ หรือว่าภารกิจที่แบบสืบหาตามหาคนลึกลับที่พยายามจะฆ่าเขาแล้วก็รังควานคนรอบๆตัวเขาเนี่ย พระเอกก็จะเป็นโหมดแบบเข้มนะคะ เป็นนักสู้เลยค่ะ คิวบูนี่แน่นมากนะคะยิ่งตอนที่มู่หว่านฉิงใจอ่อนแล้วนะคะ แพ้ความดีพระเอกเนี่ยเรื่องราวก็ยิ่งสนุกมากขึ้นค่ะ แต่ก็ยิ่งหวาดเสียวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพวกตัวโกงที่มันยังอยู่ในที่มืดอะคือมันลึกลับมากค่ะ มันเข้าแทรกแซงนะคะ แทรกซึมไปทุกซอกมุมของคนรอบตัวพระเอกเลยอะโอ้โห มันเป็นใครนะ มันเป็นใครนะรออยู่ค่ะ ความจริงนะคะ ที่เปิดเผยมาบ้างแล้วเล็กน้อยก็จับประเด็นได้ดังนี้ค่ะ ก็คือหลิวชิงนะคะ ได้รับบาดเจ็บจากทางด้านความเครียดขณะปฏิบัติภารกิจสุดท้ายในหน่วยรบพิเศษก็คือเมื่ออุณหภูมิต่ำลงเนี่ยเขานะคะจากสิงโตจะกลายเป็นแมวที่มีพลังต่อสู้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และเขาจะกลายเป็นเหมือนแมวจรจัดทันทีเมื่ออยู่ต่อหน้าภรรยาค่ะ ภรรยามาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ สโลแกนในการปกป้องภรรยาของหลิวชิงก็คือ หากใครทำร้ายมู่หว่านฉิงบาดเจ็บ ฉันจะลากพวกมันลงสู่ขุมนรกทั้งหมดนะคะ โอ้โห เก๋เท่มากค่ะ มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้หลิวชิงนะคะ แล้วก็เพื่อนสนิทร่วมทีมอย่างเหลยชั่ว แล้วก็อู่เฟิงค่ะ ที่ถูกศัตรูที่ลึกลับนะคะ ดึงพวกเขาให้กลับมาพบกันนะคะ ก็สามารถคลี่คลายความลึกลับของศัตรูในที่มืดให้ได้ อย่าพลาดติดตามชมเรื่องนี้กันนะคะ ศัพท์ไทยพร้อมรวดเร็วนะคะ หวานว่าเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นเรื่องสิงโตในร่างแมวน่าจะดีนะคะ เรื่องนี้ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ